สวัสดี ทุกๆคนทุกๆท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสะท้านแมจิกนะครับ กระแสวันนี้เอ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่กระแสวันนี้ คลิปวันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่อง เกณฑ์ชะตาดวงชะตาความเป็นอยู่ความเป็นไปคนที่เกิดวัน อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ที่ 22 มีนาคม 2568 เริ่มกันเลยครับ ไง สวยงามมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะเตรียมรับชมรับฟังกันครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ใบแรก The Wheel of Fortune นะครับไพ่แห่งกงล้อไพ่แห่งโชคลาภไพ่แห่งดวงชะตาไพ่แห่งชะตากรรมไพ่แห่งวาระ ไพ่แห่งการหมุนเวียน วงจรชีวิตอสังหาริมทรัพย์มรดกก็ได้นะครับ ถ้ามันขึ้นมาในสถานการณ์แปลว่ามันท่านกำลังเดินทางมาถึง จุดใช้เวรใช้กรรมก็ได้เดินทางมาถึงจังหวะที่ชีวิตมันกำลังจะเปลี่ยนในด้านที่ดีนะเนี่ยขึ้น The Star ตามมาเนี่ยเห็นปะ ขี้งกด้วยอ่ะ <laughs> ควีนดาบเอาแต่ใจอ่ะ ไพ่เดทแรงอ่ะ ทำตัวแรงทำไมอ่ะ สองถ้วย Lover เด็กถือถ้วย The Magician แล้วก็แปะถ้วยนะครับ โอ้โหไพ่ใหญ่เพียบเลยอะ The Wheel of Fortune ไพ่ใหญ่ The Star ไพ่ใหญ่ไพ่ Death ก็ไพ่ใหญ่ Lover ก็ไพ่ใหญ่ Magician ไพ่ใหญ่ ครึ่งของไพ่และครึ่งของชุดแล้ว รายละเอียดก็ต้องน้อยตามนะครับเพราะว่าไพ่ใหญ่มันขึ้นแล้วนะครับถ้าเรื่องการงานนะครับถ้าดูเรื่องการงาน นะครับ ดูที่ไพ่ใหญ่ได้เป็นหลักเลยท่านทำอาชีพอะไรอ่ะมันจะเติบโตเพราะว่าไพ่ใหญ่มันใช้โชคก็เรื่องการงานอยู่แล้วนะครับคู่กับ รายได้หรือว่าการเงินนะครับมีแค่4เหรียญเงินก็ไม่ได้เยอะมีกินมีใช้เรื่องการเงินตอนนี้ต้องระวังหน่อยนะครับระวังการใช้จ่ายหน่อยคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนใช้จ่ายนะครับ ดูโดยภาพรวมท่านก็จะเห็นไพ่ให้น่ากลัวนี่คือไพ่เดท นะครับไพ่เดทจริงๆไพ่เดทมันไม่ได้ตายมันแปลว่าจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะครับจบเพื่อเริ่มต้นใหม่มันจะโดนอะไรแรงๆนะครับแล้วก็จบ แล้วเมื่อจะเริ่มใหม่นะครับเหมือนกับวงล้อเนี่ยผมมองว่ามันกำลังหมุนลงหมุนลงให้ดิ่งสุดๆถ้าตอนนี้ชีวิตมันยังไม่ดิ่งอ่ะ หรือดิ่งไม่สุดอ่ะรออีกหน่อยให้มันสุด พอสุดแล้วเวลาดีดไม่ได้ดีดขึ้นมาปุ๊บแรงๆนะครับ เดทระวังเรื่อง อุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุระวังเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บที่มันจู่โจมโดยกระทันหันอุบัติเหตุจากการทำงาน แล้วเป็นอุตสาหกรรมเนี่ยผู้ทำงานด้านอุตสาหกรรมให้ระวังนะครับมีไพ่เดทนะมันเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ แก้เคล็ดด้วยการบริจาคเลือดทำบุญบริจาคโลงศพได้หนักเป็นเบานะครับ เรื่องการงานนะครับเรื่องการงานอย่างที่ผมบอกอะครับ The Star เกี่ยวกับ ของตกแต่งของประดับบ้าน กับ สวนต้นไม้อะไรพวกนี้กงล้อเนี่ยอย่างที่บอกแล้วเป็นอสังหาริมทรัพย์ถ้าเป็นอาชีพอสังหาริมทรัพย์ ส่วนมากจะเป็นที่ดินนะครับ มีมูลค่าเยอะเยอะมาก The Wheel of Fortune นะครับ หรือเป็นที่ดินมรดกตกทอดแล้วมีปัญหากันอยู่ก็ใช่ ดูจากไพ่ Death ดูจาก Lovers มันคลาคสังไม่จบไงดู Queen ดาบไงยังสู้อยู่อะยัง นั่งเอาดาบชูพร้อมจะสู้เรียกมือด้วยมือ มามึงเข้ามานี่เข้ามานี่ เดี๋ยวเคาะหัวให้ประมาณนั้น ไพ่ Death ก็เกี่ยวกับเรื่องงานที่มันหนักอุตสาหกรรมขนาดหนัก อาวุธเครื่องกระสุนหมอแพทย์พยาบาล ผู้ที่ ชี้เป็นชี้ตายตัดสินชีวิตคนจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งได้เลยนะคือไพ่ Death นะครับตอนนี้มาขึ้นในตำแหน่งที่5เป็นตำแหน่งที่ สร้างปัญหาให้คุณหรือจะช่วยคุณ คุณคิดดูเองว่ามันจะสร้างปัญหาหรือมันจะช่วย จริงๆอะไพ่มันขึ้นมา The Star The Wheel of Fortune มันดีแล้วมันขึ้น Magician ก็ดีคือไพ่ใหญ่อะส่วนมากมันจะเป็นด้านดีแม้แต่ Lover เพราะเลิกจริงๆส่วนใหญ่ก็มีปัญหาเรื่องความรักนะมีปัญหาเรื่องความรัก รักซ้อน รักมือที่สามอะไรแบบนี้ แต่ว่า Lover ในด้านดีหมายถึงว่าคุณมีเสน่ห์น่าหลงไหลไงอยู่ๆคุณมีเสน่ห์คนมันก็มาชอบอ่ะไม่ได้ชอบคนเดียว หลายคน หลายคนเรานะเลือกหลายคนไม่ใช่เขา <laughs> เราอะไรเลือกเรามีเสน่ห์ไง คือ Lover ยังไงมันก็มีถ้าเรื่องความรักไงมันก็ได้มีไพ่รักซ้อนมาแล้วแปดถ้วยเนี่ยความรักก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าหันหลังให้แล้วเบื่อแล้วมันไม่จำเป็น จะ อาจจะ ขาดกระจุยกันรุนแรงแบบ ไม่มองหน้าไม่คุยไม่อะไรกันอีกเลยก็ได้นะครับได้ไพ่ Death เนี่ยถ้าเรื่องความรักเนี่ย8ถ้วยแปลว่าหันหลังออกนั่นคือแยกกันอยู่ นะครับแยกกันอยู่กลับไปทบทวนตัวเองซะ นะครับ Lover ของเกี่ยวกับความสวยความงามชวนลุ่มหลงชวนให้ซื้อชวนให้อยากได้ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีประโยชน์แต่มันยั่วยวนให้ต้องอยากได้เนี่ยคือ Lover ก็ขายของประเภทนี้ได้ Magician ไพ่หมอดูไพ่หมอดูนักพูดนักสื่อสารนักประชาสัมพันธ์ นักมายากล เป็นได้หมด Magician เป็นได้หมด Magician นี่เรียกว่ารอบรู้ถ้าทุกเรื่องและรู้ถ้าทุกเรื่องนะครับเพราะว่าความคิดไม่เคยรู้จบเนี่ยดูบนหัวได้นะครับเมื่อมีไพ่หมอดูแล้ว The Wheel of Fortune ก็ขึ้นนะครับ คือบางครั้งชีวิตคนเรามันก็ผูกติดกับดวงบางทีก็ไม่เกี่ยวกับดวงเป็นความซวยหรือเป็นความโชคดีก็แล้วแต่แต่ครั้งเนี่ยเกี่ยวมันวงล้อเนี่ยเกี่ยว Magician ไพ่ Death เกี่ยวนะครับเหมือนดวงกำลัง จะสะสางสิ่งไม่ดีสิ่งร้ายๆชั่วร้ายอะไรออกไปแล้วก็ กลับชีวิตท่านให้มารับสิ่งดีๆเริ่มต้นใหม่นะครับเรื่องความรักไพ่ Lover อย่างที่บอกนะครับมีไพ่รับซ้อนนะครับ เด็กถือถ้วยบางทีก็ ไม่มีความสุขในเรื่องความรักแต่ก็ไม่ค่อยพูดนะครับเพราะฉะนั้นมี Magician ความรัก ต้องคุยกันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนนะครับอย่ายึดติด เป็นเจ้าเข้าเจ้าของตอนนี้มันจะทุกข์ใจนะครับ แต่ถ้ามันไม่ซื่อต่อกันนะ ก็คุยกันแบบเปิดอกเปิดใจไปเลย พร้อมจะไปมันก็ไปพร้อม ถ้าไม่เต็มใจอยู่ก็ นั่นแหละ นะครับ เรื่องสุขภาพอย่างที่บอกไพ่เดทโรคเวรกรรมโรค เป็นแล้วรักษายากโรคเป็นแล้ว พอรู้ว่าเป็นปุ๊บ ซูบทันทีนะครับ ซูบลงทันทีเหี่ยวแห้งลงทันทีนะครับก็คือไพ่เดทนี่เองนะครับเลเวอร์เกี่ยวกับ ถุงอัณฑะรังไข่อะไรของผู้หญิงก็ได้นะครับ Magician ก็เป็นโรคเกี่ยวเต็มที่ก็ภูมิแพ้ไม่ได้เป็นอะไรมากมาย8ถ้วย8ถ้วยก็จะเข้าข่ายโรคซึมเศร้าแล้วนะครับ คิดอะไรครึ่งๆกลางๆไม่จบสักที นะครับ8ถ้วย สุขภาพก็โรคซึมเศร้านะครับ นี่ อะไรอีกอะ สองถ้วย นะครับสองถ้วยขึ้นมา พร้อมกับไพ่เลเวอร์ความรักยังไงมันก็มีมือที่สาม มันมีอยู่แล้ว แล้วมีคู่อยู่แล้วแต่มันมีอีก หรือมีอยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่ามีคนมาชอบก็เป็นไปได้ ไม่มีใครเลยแต่คนมารุมชอบเยอะก็ใช่อีกเนี่ยคือเลเวอร์สองถ้วยนะครับเรื่องความรัก การเงิน บอกไปแล้วสี่เหรียญ การงานบอกไปแล้วดูที่ไพ่ใหญ่นะ การ ความรักบอกไปแล้วสุขภาพ บอกแล้วเรียบร้อยนะครับพร้อมวิธีผ่อนหนักให้เป็นเบาด้วยบริจาคเลือดนะครับทำบุญลงศพถวายสังฆทานซะนะครับ นี่คือภาพรวมๆของท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 22 มีนานะครับ 2568 นะครับ อีกอาทิตย์เดียวก็หมดเดือนนี้แล้ว เราก็จะได้ชุ่มฉ่ำ เตรียมชุ่มฉ่ำกันแล้วหรือยัง ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ขอบพระคุณที่มานั่งชมมาเปิดดูมาเสียเวลาดูนะครับหวังว่าคงได้มุมมอง แนวคิดอะไร ไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างที่บอกว่ามันการดูภาพรวมเนี่ย มันต้องตีความหมายแบบกว้างๆนะครับมันตีแคบๆ เป็นเจาะจงลงไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้น ไพ่มันตีความได้หลายเรื่องมากไพ่ใบหนึ่งเนี่ยหน้าไพ่ใบหนึ่งตีความได้หลายเรื่องหลายอย่างมาก นะครับ นะครับ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ บางทีบางอย่างบางครั้งบางเรื่องก็ต้องใช้ยาแรงเล่นมันนะครับ นะครับก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จประสบความสุขขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ท่าน ก้าวข้ามก้าวผ่านทุกปัญหา อะไรมันจะเข้ามามันก็เข้ามาเพื่อมันจะผ่านไปนั่นแหละ ก็ถ้ามันแวะก็อย่าให้มันแวะนานรีบไปไกล กูไม่ชอบมันก็บอกมันไป พูดถึงปัญหาพูดถึงสิ่งไม่ดีนะถ้ามายุ่งกับชีวิตเราก็บอกว่ากูไม่ว่างเว้ย มึงไปยุ่งกับคนอื่นก่อนตอนนี้ปัญหากูมีกูเยอะอยู่แล้วไม่ต้องมายุ่งกับกูแล้วพอแล้ว <laughs> คิดยังไงก็ได้อย่างนั้นนะพูดยังไงก็ได้อย่างนั้น เป็นกฎมันเป็นกฎนะครับ นะครับก็ประมาณนี้มีปัญหาสงสัยอะไรสอบถามมาได้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกมีแต่ชอบกับไม่ชอบ ผมก็หวังเติบโตใน งานที่ผมทำนะครับขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับงานนี้อยู่กับท่านผู้ชมเต็มๆนะครับ ก็ฝากผลงานมาด้วยนะครับช่วยส่งต่อช่วย กดถูกใจช่วย กดติดตามให้ด้วยนะครับ ณ โอกาสนี้ขออัญเชิญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงช่วยดลบันดาลให้ท่านประสบความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้ความสุขความปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีบุญมีบารมี ในการชี้นำชีวิตเดินทางอย่างถูกต้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันกดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ